สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ได้เวลามาอร่อยด้วยกันในรายการวันนี้กินอะไรดีนะ วันนี้นะคะพี่ฟ่อนจะชวนทุกๆคนมาทำอะไรอร่อยๆกินกันเราจะมาทำอาหารจากวัตถุดิบ นั่นก็คือมันค่ะแต่จะเป็นมันอะไรตรงหน้าพี่ฟ่อนเนี่ยมีมันอยู่หลายจานเลยมีมันฝรั่งแล้วก็มันเทศหลากสีมันเทศสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีม่วง มันแต่ละชนิดไม่เหมือนกันรสชาติก็แตกต่างกันวันนี้นะคะพี่ฟ่อนจะใช้มันเทศหลากสีที่มีรสชาติอมหวานอร่อยทำอะไรกันนะ
ขนมไข่นกกระทาค่ะ
ขนมไข่นกกระทาครับ
ใช่เลยค่ะเราจะมาทำขนมไข่นกกระทาหรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าขนมไข่เต่าด้วยกัน สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะไทเบอร์
ครับ
เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆทางบ้านไปดูกันดีกว่าว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการทำขนมไข่นกกระทาหรือขนมไข่เต่ามีอะไรบ้างไปดูวัตถุดิบด้วยกันเลยค่ะ
มันเทศสีม่วง มันเทศสีส้ม มันเทศสีเหลือง น้ำตาลไม่ขาดสี แป้งมัน กะทิ น้ำมัน เกลือ
และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำขนมไข่นกกระทาในวันนี้ค่ะเด็กๆคะมันเทศที่เราใช้เด็กๆหาสีอะไรได้ใช้สีนั้นๆที่เด็กๆหาได้เลยนะคะน้องไทเบอร์กับคุณแม่ได้สีอะไรมาคะวันนี้
สีอะไรคะ
สี
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองส่วนพี่ฟ่อนนะคะเตรียมมาสามสีเลยแต่ก่อนที่เราจะไปทำอาหารด้วยกันเราต้องทำอะไรกับมือของเราก่อนนะไท
สี เลย
ล้างมือ
เบอร์ ใช่ค่ะล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะทุกๆคน
ครับ
มือของพวกเราก็สะอาดเรียบร้อยพร้อมทำขนมไข่นกกระทาแล้วไทเบอร์ขาลุยเลยดีไหมคะ
ดีครับ
ดีครับ
ดีมากเลยนี่นะคะ พี่ฟ่อนทำให้มันเทศสีม่วงของพี่ฟ่อนสุกนิ่มและปล่อยให้เย็นมาเรียบร้อยแล้ว ของไทเบอร์กับคุณแม่เตรียมเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
วิธีการทำให้มันเทศสุกนะคะทุกๆคนเราอาจจะต้มหรือนึ่งก็ได้ ถ้านึ่งเนี่ยความหวานของมันเทศจะอยู่ครบค่ะ แต่ถ้าต้มจะสุกเร็วกว่า แต่ความหวานก็จะไปกับน้ำบางส่วนค่ะ อันนี้เอาที่เด็กๆสะดวกได้เลยนะคะ ต้มและปล่อยให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็บีออกแล้วก็ปอกเปลือกได้เลย นี่มันจะปอกง่ายมากเลยนะ น้องไทเบอร์ทำให้มันสุกด้วยวิธีการนึ่งหรือว่าต้มคะ
นึ่งครับ
ดึงครับ
อืม เพราะฉะนั้นขนมของไทเบอร์จะต้องออกมาหวานแน่นอนเลย ของพี่ฟ่อนพี่ฟ่อนใช้ต้มนะคะ เพราะว่าต้มเร็วกว่าค่ะ โอเค ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะ ใช้ส้อมบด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 ได้เลย อ่าไทเบอร์ออกแรงหน่อยนะ บดมันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย บดง่ายหรือยากคะ
เป็นไงบ้างคะ ง่ายหรือยากคะ
ยาก
มันเป็นยังไงคะ
มันเหนียวเหนียวยากและยากสุด
ยากสุดๆเลยใช่ไหม บดมันเทศของเราจนได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะทุกๆคน เราก็จะมาใส่ส่วนผสมที่แห้งค่ะ พี่ฟ่อนจะทยอยใส่นะคะ เริ่มจากแป้งมัน
แป๊บบอยเลยใส่เลย
แป้งมันค่ะแป้งมัน
อ่า เราใส่ส่วนผสมที่แห้งแล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ พี่ฟ่อนจะทยอยใส่แล้วก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่น้ำตาล ถ้าใครชอบหวานน้อยก็ลดปริมาณน้ำตาลได้นะคะ เพราะว่าในมันเทศของเราจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือตามนะคะ โอเค พอใส่เสร็จแล้วทีนี้พี่ว่านจะใช้ มือขยำนวดแล้วค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องใส่อะไรที่เป็นสีขาวๆนะ
ใส่อะไรคะ
กะทิ
ใช่ค่ะ เราจะใส่กะทิลงไป ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เราจะต้องค่อยๆใส่ สูตรที่พี่ฟ่อนให้ไปเนี่ยต้องปรับหน้างานด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึ่งกับต้มมันเนี่ยความชื้นที่อยู่ในมันไม่เท่ากัน เราปรับด้วยกะทินะคะทุกๆคน เราจะนวดจนแป้งเข้ากันดีเป็นเนื้อเนียนนะคะ เราจะทดสอบด้วยการลองปั้นค่ะ เราจะลองปั้นถ้าปั้นแล้ว แป้งอยู่เป็นวงกลมได้ไม่เละ ก็ถือว่าเนื้อแป้งใช้ได้แล้วค่ะ ปั้นเป็นวงกลมเนื้อเนียนๆได้หรือยังคะ
ได้ไหมคะ
ได้
ของพี่ฟอนได้แล้ว พี่ฟอนจะเริ่มปั้นเลยค่ะ ขนาดของวงกลมที่เราจะปั้นนะคะ เล็กใหญ่ได้ตามความต้องการเลยนะคะ ปั้นขนมไข่นกกระทาเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะ พี่ฟอนมีสีม่วง ไทเบอร์กับคุณแม่มีสีอะไรคะ
เหลือง
สีเหลืองค่ะ
แล้วพี่ฟอนก็แอบมีสีเหลืองกับสีส้มมาด้วย ให้เด็กๆได้ดูว่ามันหลากสี พอเราปั้นนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาจะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทอดกันแล้ว ต้องใช้เตานะคะ เด็กๆที่ดูอยู่ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทำให้นะ แล้วก็ใช้เตาด้วยความระมัดระวังนะคะ พี่ฟอนจะเปิดเตานะคะ การทอดขนมไข่นกกระทานะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลาง จะทอดด้วยความร้อนนิดๆ ใช้เวลาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปเลยค่ะ ระดับน้ำมันที่เราใช้เราจะให้พอท่วมประมาณครึ่งหนึ่งของขนมไข่นกกระทาค่ะ พี่ฟอนจะทอดรวมกันทั้งสามสีเลยนะคะ ก็ใส่สีเหลืองลงไปด้วย แล้วก็จะใส่สีส้มด้วยค่ะ เวลาทอดนะคะเด็กๆ เราต้องทอดแบบเบามือก่อนค่ะ เขี่ยไปเขี่ยมาเบาๆ แล้วพอผิวของขนมเริ่มแห้ง เราค่อยกดกดลงไปเพื่อให้ขนมของเราพองกลวงและกรอบนั่นเองค่ะ พอทอดได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็ ตักขึ้นมาพักไว้ในตะแกรงได้เลย สีสวยมากเลยค่ะ นี่ หน้าตาก็มีแบนๆพองๆบ้างนะคะ แต่พี่ฟอนว่าอร่อยแน่นอน ไทเบอร์ค่ะ คุณแม่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราไปดูด้วยกันไหมคะ ว่าในขนมไข่นกกระทาจานนี้เนี่ย มีสารอาหารหลักคืออะไรบ้าง ไปไหมคะ
ไปครับ
และนี่ก็คือสารอาหารที่ได้จากขนมไข่นกกระทาหรือไข่เต่านั่นเองค่ะ ไทเบอร์คะคุณแม่คะชอบขั้นตอนไหนในการทำขนมไข่นกกระทามากที่สุดคะ
ตอนที่นวดแป้ง
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
ตอนที่บี้หัวมันค่ะ รู้สึกว่ามัน ใช้แรงเยอะดีค่ะ
อืมส่วนพี่ฟ่อนนะคะพี่ฟ่อนชอบตอนที่ทอดค่ะแม้ว่าจะต้องใช้เวลานานมากๆแต่มันทำให้พี่ฟ่อนเห็นว่าเออเราต้องอดทนอย่าใจร้อนนะรู้สึกว่าได้ข้อคิดตรงนี้มากๆเลยค่ะน้องไทเบอร์กับคุณแม่เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยครับ
<laughs> อยากอร่อยกับขนมไข่นกกระทาแล้วหรือยังคะไทเบอร์
อย่า
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเพราะว่าเวลาของรายการวันนี้กินอะไรดีนะก็หมดลงแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปอร่อยกับขนมไข่นกกระทากันนะไทเบอร์โอเค
โอเคครับ
งั้นทุกๆคนคะวันนี้พวกเราทั้งสามคนพี่ฟ่อน
ไทเบอร์
และคุณแม่ไทเบอร์
ใช่ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะกลับมาอร่อยด้วยกันใหม่ในรายการวันนี้กินอะไรดีนะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อืม